สวัสดีครับวันนี้ผมกับผมตามเคยนะครับกับเกมไฮโลไทยครับผม วันนี้เรามาทุน สองพันแปดร้อย บาทครับ มาเริ่มไม้แรกเลยนะครับ ครับ จำจะได้ไหมครับไม้นี้ จะได้หรือจะเสียครับผม
หนึ่ง
หนึ่งสองได้ครับได้วันนี้เขาเต็มเต็มครับบวกเลยครับสามพันบาทครับผม
สอง สาม
เล่นน้อยแต่ได้เยอะครับ มาไม้ต่อไป ดูไม้ต่อไปครับผม ว่าเราจะได้ไหม ผมไปที่เดิมหนึ่งร้อยครับผม ผมใช้แบบเดิมนะครับ ดูดิจะออกต่ำเบา มา สี่ห้า หนึ่งห้าหก
หนึ่ง ห้า หก
เสียครับไม่ เสียสองพันนะผม ไม่เป็นไร ไม้ต่อไปผมมีได้แล้วมีเสียครับ สูงมาแล้วแต่ว่าต้อง ผมขอคิดแบบนะครับ ต่ำเนี่ยเขาขอต่ำผม ต่ำต่อมาแหละไม้นี้ มามีหกอยู่ด้วย สี่สี่สาม
สาม สี่ สี่
ไม่เป็นไรครับขาดทุนไม้นี้ห้าร้อยครับผม ไม่เป็นไร รอดูไม้ต่อไปครับผม ไม้นี้ต้องได้แน่ๆครับ มาไม้นี้สูงต่อมาเลย สูงต่อเขาเลยไม้เนี่ย
สี่ห้าหก
โอ้เขาเต็มครับ เต็มเต็มเลยบวกสี่ผม ได้เจ็ดพันกว่าแล้วครับ อ่าวันนี้ไปนี้ครับสวัสดีครับ